สวัสดีค่ะ เจ เค โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทำเลดีๆค่ะ ห่างจากสนามบิน เพียง สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เป็นบ้านอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตำบลบ้านด่าน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ราคาเพียงไร่ละ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นค่ะ พื้นที่ สิบ ไร่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวานะคะ หน้าแปลงกว้างติดถนน สี่สิบสาม เมตรค่ะ ยาว ด้านขวา สองร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ด้านซ้าย สองร้อยแปดสิบห้า เมตร ด้านหลังกว้าง หกสิบแปด เมตรนะคะ ราคาไร่ละ เจ็ดแสน บาท ราคาเหมายกแปลง เจ็ดล้านบาทค่ะ อยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ทางหลวงบุรีรัมย์สตึก สองหนึ่งเก้า บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้รีสอร์ทชั้นนำมากมายค่ะ เหมาะสำหรับการทำรีสอร์ท ทำบ้านพัก ซื้อไว้เก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ทำเลดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ทำค้าขายก็ได้นะคะ อยู่ใกล้สถานีบริการน้ำมันเอสโซ หนึ่งร้อย เมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลบ้านด่าน สี่จุดหก กิโลเมตร อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอบ้านด่าน ห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงแรม เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้ ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้พร้อมกับรายละเอียดต่างๆที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้ เจ เค โน ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ